คนหนึ่งแล้ววันตึบตึบเร็วครับพี่
น้องก้อย น้องก้อย
ครับ
ชื่อก้อยนี่ก้อยตัง
แม่
แม่คิดอะไรกับก้อยตัวนั้นติดตัง
แม่คิดถึงพ่อมึง พอไปตามมันไกลถึงกองใจก้อยเลย
ก็เลยตั้งชื่อว่าลูกก้อย
ก้อยแต่เล็กก้อยเบียก็
นี่มัน ตึงไร
ย้อยเหรอนี่
ฮะ
ย้อยเหรอเนี่ย
ก็ย้อยก็เข้าใจแล้วหมายถึงว่านี่ถ้าไปเป็นโนราเขาเรียกโนราก้อยน้อย โนราไม่ค่อยดีแต่ได้โนราก้อยน้อย โนราก้อยน้อย
น้อย
แล้วก็โนรา ถ้าไปขับรถนะไม่ค่อยดี
ใช่พี่
เพื่อนเรียกนายอ้วน นายอ้วก้อย ถ้ากับคุบเล่นวิ่งตัดหน้านะลูกน้องบอกนายอ้วก้อยเล่น
ว้าวเอาก้อย ก็มึงไม่วะละ
ปันนี้ดีว่าอีกคนก่อนถ้าออกมาอีกคนก็เลยมาท่านเดี๋ยวนี้
มาทาน
ดีเปียว
เอกชัยจะได้ค่อย ยาว
อ้าว
พบกับนายพรานยาวเลยกับพี่น้องในช่วงนี้
โอ้ โอ โอ้โอ
เหยียดแหลมอย่างหวาลั่งชากอยู่แล้ว
โอ โอเอนี่โองาม งามไม่งามใครใส่มาเล่า ว่าหลังจากนี้แหละเบา คนหล่อๆ
อย่าปลอมเที่ยงเหมือนเพลทหวาลั่งชากอยู่เลยแล้ว
ตำน้ำพริกเคยไม่จีชายดีปลีนาว แกงไส้เปล่าไม่ตึงเกลือจาดเบื่อแซ่ล
กลอนเข้ากับหน้าโนราอย่าปอม
งอปีไม่นี้ได้เมียมาหนึ่งคนเหมือนกับได้แลน คู่สุดแขนเต้นโกรธโดดที่พ่อแม่ยาย สิวะ โดดที่ก็ซ่องที่ก้าวหน้าหกแม่ยายตกพลัดจากมอนลงไปนอนให้นี่
รบกับแม่
ลงไปจุดป่าตุ้งลุดออกจากกายพอเห็นเคยแม่ยายดับไฟออกจากวัง เงยนี่ดับไฟออกจากวัง
อ๋อที่ได้ออกจากบ้านเพราะเห็นเคยแม่ยาย
อย่าคว้างนะคุณดุดตายไม่ได้หรอกนะเลยเบน
แนวตานัดตานี่ตานัด จบแบบเกาหลีเลย
อวดศักยภาพ
ปะ ดีนะพอใส่หน้ากากนี่แหละควันไม่ต้องต่ำไรเลย
ใช่
เหยียดแหมมล้อเกินมุกไหนพลาดมาแล้ว เอาออกกันได้ยาวหน้าพลาดนั้น
แหล่ไม่เห็น
สวัสดีครับ
โอ้รู้ละ <laughs> สวัสดีรู้ละ
เอาอย่ามามึงเล่เป็นเก้าอี้
โอ้ ไม่รู้ กูนึกว่าเป็ดว่าอยู่นี่
เป็ดว่านี่เลย พาไปเลี้ยงแกบ้านสักตัวนะ
ใช่
แต่อย่าตุ้มเริน อีขี้ได้มุกแหมมึงเลย
โอ้รู้เล่นเก็ตกันในปันนี้ ไม่เต้นนาน
รู้เลยอย่าพร้อมต่อกับมันรู้เลย นี่โนราก้อย
ฮะ โอ้ใครสั้นจังเนอะทุก โอ้ยเต่าฮิตได้หรือใคร
ไป
เต่าแต่สั้น
ไปห้าเมยไปห้าเมย
ค่อยนี่เนาะ
นู่นน่ะโจ๊ก
โอ้นี่โจ๊กก็ดีค่ะโจ๊กใส่ไข่หว่าไม่ใส่ไข่
ได้เป็นครับ
อ๋อ
อันนั้นโนราไปซ่าน
โอ้ไปซ่านเลยค่ะ รอดแต่เองงั้น
ไอ้ไร
ไปไหนปลานกระเทยไม่เคยเห็นดู
อ้าว อะไรก่อน
แต่ปลาน
กระเทยจังอ่ะ
เหยียดแบบถ้ามึงกระเทยกว่าในโลกนี้ต้องเป้าใจหมดแล้วแหละอย่าง คนเปรตได้เหยียดปลอมปัก เอ็นสองไม่ได้นี่พี่น้องกับเอ็นสองกับต้องแหวสอง
กูห้าวตรงนั้นเลยล่ะ
เหยียดทำไม แล้วมาห้าวปลอมมึงตรงนั้นแต่ว่า
แล้วใช้มาตั้งกลางนู้นแหละกันแล้ว
แล้วชีวิตตั้งชีวิตรบแต่กับป่าหมา
มารบเรือ
ใช่
แม่เอ้ยแม่เล่นกันไม่รู้เรื่องกูไปตั้งข้าว
ใช่
บอกกูไปตั้งข้าวอ่ะมันบอกกูเมาล้าน
เมาล้านตุ่งน้อย
ป่าหมา
ว่าเพื่อ
พี่เอาหลาน
มันว่ามึงเอาไรมึง
ไม่รู้เอ็นบอกกูว่าพี่เอาหลาน
พี่เอาอะไร
ก็กูว่าไม่ได้เมาล้าน มาตั้งกับข้าว เล่นกันไม่โต้กับกูชี
ตึงกันเนี่ย
พอชีเสร็จแล้วมันจ่ายกูหนาวเลยอ่ะ
กูเช้าพื้นนะ
มันจ่ายกูหนาว
หนาวพื้นแล้ว
มันนะพี่เน่าก่อนนะ
บอกพี่นั่งก่อน
ฮะ
พี่นั่งก่อนมึง
มันว่าเตือนแกเลยนะทราบหนาวได้เลย
หนาวแหม่งคือหนังโคนใจเออ
นั่นพอกูรู้กว้างงั้นจะเป็นปล่อยนู้หว่าแกตายไม่รู้กว้างงั้น
<laughs> เวลาพี่เน่าก่อนนะกูก็ตัดสินใจไปหนาวตามมันหวา ไปหนัง
ปกติไม่ต้องหนาวกับมิ้นอยู่แล้วมึง
พอหนาวรู้จักปักหนังจักปัก พอหนังจักปักไม่เราก็คิดหรือมาตามกูจะน่าเกลียดเลย
ตามมาเปล่า
พี่เหมา
ฮะ
เวลาพี่เหมาก็ พี่ไม่เห
อ่ะมันว่ามึงหิวไม่จ้ะมึง
เหรอ
ก็ตาว่าอยู่ไม้เหนื่อยไม้แบบนั้น
โอ้ไม่รู้เห็นมันตาพี่เหมา โอ้
อยู่แบบนั้นแล้วตอน
แต่กันเนี่ย
เสร็จแล้วก็ตั้งละอ๋อพี่ไม่เห็นแล้วพี่เห็นน้ำไหมโอ้ ว่าจะเห็นนะเห็นว่ากูไม่เอา
อ๋อ มันตามว่ามึงหิวน้ำไหมเนี่ย
หิวน้ำ
ฮะ
หิวน้ำไหม
อ๋อหิวน้ำ
เอ๊ะ
ไม่นวะหิวน้ำไหม กูตะบุโรหรอ
ตึงกันเนี่ยเห็นมึงไปชัดมัน
ไม่ชัดปลื้มด่ากูเลย
มันด่ามึงตุ่งน้อย
ไปเลยพี่ไม่เห็นหน้านะโอ้ไม่เห็น แต่หนูดูหน้าแล้วหนูรู้นะพี่หน้าหี กูชัดแก่ตาย
พี่น่าจะหิว
นาย
หน้าหิวเลยทำไมพัดให้กูหลักกันแล้ว
อย่าแรงว่าอย่าเว้ย
เออ
เกวนมึงไปก็ มึงไปจี้ประมาทได้กันนั้น <laughs> อย่าเอากู
มันอยู่ด้วย
วันก่อนที่ไปจี้ประมาทอันนี้มันแรงกว่าเพื่อนนะมึงไปตามแบบเพื่อนนะ
น่ารัก แหมมเหยียด
ช่วย
อ้าว
คนเป็นเบิ้ลไม่คบมาคบกู
ป่าจริงบ่ดิ
จังว่ามันหลายยาว
อุบัติ
ในเหลาที่ไป
ไปจี้มาน่ารักเลยมาตามผมเลย พี่แพงคองทาหรือเปล่า
แรงเมื่อเลยหยัดผม พี่ไปขอทานแล้วป่ะ
พี่แพงคองทาแล้วเปล่า
ที่มึงว่าเปล่า
ว่าครับผมเป็นคนไทยครับโอ้ไม่ต้องมาฉีเลยนะ ของทาหนอไม่ชอบ
ไอ้ไรก็
อะไรวะ
ของไทยน้องไม่ชอบ
ของทาหนอไม่ชอบ
อ๋อคนไทยมันไม่ชอบ
ว่าเอาทำไมไม่ชอบคนไทยเหรอของไทยนะนิสัยเสีย
พันเรือนนี่ใช่เทียบเรือ
ได้แล้วไม่ค่อยเลียรู
อ๋อ
ไม่เลี้ยงดู
ไม่รู้อะไรไม่เลี้ยงดู
ฮะ
ไม่เลี้ยงดู
ไม่เลี้ยงดู
เหรอ
เออ
ผมไม่รู้ประมาณว่าของไทยได้แล้วไม่ค่อยเลียรู
ไม่เลี้ยงดู
กูว่าเอาแล้วหนูรู้ยังไงว่าของไทยเขาไม่เลียรู กูว่าแรงกว่าเจ้าวันเลย ว่าพี่นี่แหละตัวเลียรู
พบกันแล้วแหละ
อันแล้วเว้ยพี่ก็ผม
พบกันแล้วแหละ
ถ้าพี่ไม่เลียรูนะพี่ไม่เอา
กูจ้องใจตั้งแต่ประโยคแรกแล้วว่าไม่รู้คนไทยว่าลูกจุมปูเอ็นพี่นอนไม่เจาะ
ใช่
แม่โอ้ย วันนี้บ้านลงขันผม
ลงไปหน่อย
ก้าวมาเลยจ่อยเนี่ย นุ่มตามมาดัดว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวากูเลี้ยวเข้าไปบนดุนแดงนู่นเลย ต้อยลงลบเห็นยังคงซีเพมาไม่วานเขา ต้อยลงลบแล้วก็ผ่อนปรูดลงไปนู่น ไปชนวัวนู่นปอป้านก้าวลาดนั้นหน่วยหน้าลาดคนที่ก้าวมาเนี้ยเขาค่ายก้องมันเป็นลาดไอ้เปิดตาย
ลาดเปิดตายเขาเคยไปเปิดว่านกันตรงนั้นน่ะ
เปิดวานนี่เขาค่ายเปิดตายก็เปิดตายค่ายคล้อง
อ๋อโอ้เนี่ย
ลาดนัดเขา
โอ้คนกันนี้ก็เปิดตายขายของกันเลย
เออ เสร็จแล้วก็เหนื่อยแหวก็ไปกินนมจีนรบกับแม่ค้าแล้ว
ซอย
ปากเปรตเลย
แม่ค้าว่าเรือ
ก็ไอ้คิดกูเปือนจาน10 บาทมาคิดกู20
ซอยนมจีนเนี่ย
แม่ค้าปากไม่ดี
นมจีนร้อยอ่ะ
นมจีนนี่นมจีนเนี่ย
นมจีนเนี่ย นมจีนเจ้าน้อย
เจ้านั้นน่ะตรงใกล้จะเป็นนมจีนตาเว่
ปันเพื่อแล้วนมจีนจีน
ไม่นมจีนตาเว่
นมจีนร้อยตาเว่
นมจีนแต่ว่าเลย
อ๋อ
แม่ค้าปากเปรตถึงตามกู
ใช่อ่ะ
ว่าตะกี้บ้านนี่แม่ค้าครับ น้องบ้ามีไข่มากกว่ามี แกตาว่ากิโลกว่าสองลูก
แม่กาแม่ตาตามใครร้อย
ไก่ต้มที่ไก่ข้าขนมจีนนะกูไม่กินก้องแกสักหน่วยหนึ่ง
เอาละได้มึงต่อไปเห็นยังอ่ะ
กูเลยไก่กูนี่แหละ แม่กาว่าเออกันต้องลูก20
ตกลงกันเนี่ย
นมจีนจาน10 บาทกูเสียกะก็เอง10 บาทกันเลย แต่ว่ากินควับสุดยอดเลย
ปั่นเรือกินดี
หน้าที่ทำงานเลย
ตะมันก่อร่าง
ไม่รู้ทำงานก่อสร้างว่าได้เที่ยงควรพูดอยู่ในพุ่งกูกูกรากกูกรากกูกราก เอ้ยกูวิ่งมาเลยเล่นมาในวัดตรงนี้ เข้าห้องน้ำ
กะดีแล้วห้องน้ำในวัดมาร์ค
สุดยอด
ซอย
ยังกูเสียอง
สุดยอดเลย
ก็เจจะเซ่
เลยแกเปลี่ยน เขากลัวคนนี้หลักแล
ก็ไอ้หลักขี้ในวัดอ่ะ ก็ไอ้หลักในห้องน้ำอ่ะ
เที่ยงเปรตเป็ด
กูมากันไปหลักขี้ไม่เอา
เปื่อความสะอาด
ก็จะอาด
เพื่อว่าก๊อกน้ำก๊อกร้อยเขาแป่งแพง
ก็ต้องเรื่องแปลงแต่ห้องอะไรอันนึง
วัดน้อยเหรอไม่ใช่วัดแค่นี้
เสร็จแล้ว วัดแต่แถวนั้นแหละ ไม่รู้วัดไหนกูไม่ได้อ่านชื่อวัดอยู่ แค่เปลี่ยนไปขี้คน
กันเนี่ย
เข้าห้องน้ำบอกกูไปถึงห้องน้ำเอ้เลือเชื่อ
ปันเปลือ
เจ้านู่ไม่รู้เล่นมาแต่ได้ปลานั้นแกไปถึงปลุ้งชวนหน้ากูเข้าไปเลย พอชวนหน้ากูปลุ้งกู ชิบไม่แล้ว
ร้อย
กูยืนกล่าวแกเลย กล่าวแกกันนะว่ากินน้ำจีนร้านเดียวกับกูแหละ
น้ำจีนได้เหรอ
น้ำจีนเต่าแหวนแหละ ชวนเขาไปถึงหนังที่นอนบอนี่กูก็ไม่โดนตำพลูแล้วอีกอตู้ไก่ตากระดาหน้าเกลียด
ใช่
ก็เลยร้องเพลง
ร้องว่าเปลือ
กูว่า สุดเถิดคนดีขี้นานแล้วนะ
แนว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 
แกกันนะว่านักร้องเขาแถวนี้แหละ
มึงทำเปลือรัวนักร้องเขา
ร้องต่อกูมาแต่ร้องน้ำนู่น
ต่อว่าเปลือ
รอเดี๋ยวก่อนตากีไม่สุดท
ว้า
ี
แนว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 
กินแกงน้ำเคยไม่สะเบยพุงตั้งแต่หัวรุงและจนถึงป่านี้
น่า
รอก่อนเถิดปี
ใช่อะ
ก่อนสุดท้ายนี้ขอโมทนา
แนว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 
พอแกร้องเพลงจบเที่ยงในห้องน้ำดังกลุ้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 ง
ก็ทำไมร้อยแล้ว
น่าจะตรวจน้ำไม่ขี้ไปสู่สุคติ
เลยแกอูปาดแต่ก็ราดขี้มึง
พอแกออกจากห้องน้ำกูก้าวไปเลยกลมเลยกูอ้อนตกกระจายเลย
ไปตายโหกแล้วร้อยอ่ะ
ยังอยู่ก้อนเลยไม่ไปสู้ทุกทีที่
แต่
ยังไม่สู้ทุกทีที่คนนั้นกูกระตรวจน้ำตามไปสามขั้นเหลาตูมตูมตูม
ถึงมึงทำ ปันเพื่อตกลง
ให้อุ้ย
สักพัก
จักปักกูก็ตำตายหนังพุทธพรามขึ้นมาแล้ว
โอ้
แม่มกี้ดู
กระเด้ง
ที่อันและที่อัน
บาปหน้าเหมือนมึงนั่นแหละ
กูไม่จวดเป็นขั้นเร็ว
ทำเรือ
กูยกเตะตั้งตุ้งเลยตูม เขาดื้อเขาไม่ลงเขาบนวิว วิว วิว วิวเขาเวียนอยู่ปากเขาอัน ไม่รู้นึกหรืออยากมือบายบายกูบายบายวะ ลงให้วุ้ย เฮ้ยเรื่องนี้ถ้ากูไม่ยกนุกกว่านี้
ปันนี้ว่าอย่า
อ่ะฮะ
วันนี้นี่เรามาในงานนี้เนี่ยเราต้องการ เรามึงขับบทบุตรโตได้ไหม
ได้
ก่อนสด
ได้
ได้ไหม
ได้ เอา
จริงไหมอ่ะ
ฮะ
จริงไหมมึงเคยอยู่โนรามาก่อนไหม
เคยอยู่
เคยเป็นตลกโนราโอ้ยพี่น้องแฟนเพลงครับวันนี้สิ่งที่น้องเอกอยากจะนายฝากพี่น้องแฟนเพลงอาจจะเล่แล้วน่าเกลียดสักนิดแต่พอนี้เป็นการขายข้องแต่ว่าก็ข้อความเมตตาพี่น้องในกันน่าเกลียดแล้วมากูประกาศได้เลย
โอ้นี่
แล้วเดี๋ยวไม่ความบอก
ตอนนี้ที่สุดฮอตสุดดังที่สุดก็คือคู่ดีคู่บอด ที่ผมเล่นนั่งตะลุงคว้างแข้งกับนั่งเดียวตาบอดกับแต่เล่นเปิดจอเล่นเปิดจอเล่นนั่งหมุกล็อกพี่น้องแฟนเพลงต้องไปเล่นแล้วก็ร้องเพลงโต้ตอบกันก็น้องเดียวร้องได้นะ สายเลือดไทยหัวใจสยามควานไทยทำไมมีดำคงหมดความงามไม่มีพลังเราร้องโต้ตอบกันเด็กคนนี้เป็นคนที่เสี่ยงเหมือนผม 99.99% กับพี่น้องต้องไปฟังเล่ให้ได้กับนั่งเดียวเล่นกับเอกชัยส่วนในนี้ก็จะเป็นโนราทั้งเพน สามเพนรอยเดียวนะครับไอ้นี่การสามเพนรอยเดียวสี่เพนรอยเดียวพี่น้องแฟนเพลงบอกว่าทำเพื่อให้ได้ตั้ง5เพนเอาคนยิ่งไปซื้อ
อ๋อ
ก็จะได้5เพนนะครับก็คว้ากับพี่น้องแฟนเพลงไว้ด้วยมีตลกมีครบเม็ดกับเตวาสุดยอดก็คือเนี่ยครับคู่ดีคู่บอดพี่น้องเอาไปเลยไม่รู้ทำนี่จะรู้จักน้องเดียวกันเลยยังนะครับนั่งเดียวตาบอดเด็กอายุ20 ปีครับฉลาดอัจฉริยะและนั่งตะลุงสดกันพี่เบ้าพี่ยาว
อ่ะฮะ
ปันนี้ดีว่า พี่ไก่
ครับ
น้องไก่ น้องไก่
ครับผม
เล่นเข้าไม่จ้ะ
ครับพี่
เราแบ่งทีมกันเพื่อว่าบอสกันคิดตัวเดียว
แบ่งทีมว่าพี่ จะได้ไม่จิ้งกัน
เอาปันนี้ว่า ไอ้ยาว
ไป
กูไม่เอาเปรียบมึง มึงอยู่คนเดียว
มาลงมา
แกนได้ตัดทิ้นวันนี้ โอ้อยู่ที่ถ้ำดีว่า
เราทำใจได้ว่าว่าปลือแล้ว
ครับ
และกาขับบอสกัน
พอเจ้าแม่เจ้าครูโมราที่ทักษิณ กูอยู่คนเดียวกูไอ้กูปลาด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 
ปลาดไม่รู้มึงกันแต่เปรตยัง
ปากมันก็ดีกันดูรานี่
อ้าวขับกลอนที่กันก่อน
ว่ามา
พอจับ พอจบเสียงปีกหยิบก่อนซีขึ้นมาครับ
ว่ากลอนสีขึ้นมาครับ
แล้วนายโบงนายกลองกับพี่เอก ช่วยรองช่วยรับ
มาช่วยรองช่วยรับ
ทั้งนายกลองนายทัพชับเขาให้ดังดัง
ทับ และชับเขาให้ดังดัง
แล้วอย่างไอ้มวลมิตรนานาแม่นาอย่าเราต้องผิดหวัง
มวลมิตรอย่าเราต้องผิดหวังเอาว้าวเอาว้าลูกอีเริม
คนที่นั่งลังเสียงว่าแล่ไม่คอยเห็น
นางลังเสียงว่าเล่ไม่คอยเห็น
โนราปรีดได้หวาปะนั้นน่ะ
เออแลดูราคืนนี้เจ้า มานั่งใจเย็นเย็น
ว่าโนรา
มานั่งใจเย็นเย็น
เขาแลไม่เห็นเสียงว่ากลางหน้ายืนบัง
เห็นออกกลางหน้ายืนบัง
กายปะมาแค่แค่แหล่ให้เต็มนั่ง
ว่าแท้แค่แหล่ให้เต็มนั่ง
นั่งลงมังอย่ายืนบังโบกลางลัง
บังโบกลางลังกูจะไปโต้
สายตาแม่ดูแต่จวนหูนางฟัง
ว่าแม่ดูนะส่วนอูแม่ก็ควัง
นั่งลงกลางลัง กลางนา ยืน
ว่ากลางลังแล้วกลางหน้ายืน
ออกกลางฟ้นกลางฝ่าแม่ยังทนฟ้าพื้น
ว่ากลาง
กว่าแม่ยังทนกว่าพื้น
ตากลางหน้าหนังกลางล่างยืนไอ้นั่นแหละจะเล่น
ว่าลังยืนนั่นแหละต้องเล่น
อันนี้ว่าพอผีหวาปุ๊บให้มันโตมา พอมันหวาปุ๊บน้องค่อยโตมันหวาปุ๊บไปจ้านโต มาขึ้นมาขึ้นมาไอ้ยาวมึงลงมาเลยสละเอ็ดสละเป็ดสละผอสละอีเหลือมได้ลงมา
หรือแม่กูนั่น
ก็แม่มึง แม่กูเล่นเลย ขึ้นมา
พี่น้องมานั่งพี่น้อง นั่งกันลุยเสียเม็ด
ว่ามานั่งนั่งกันลุยเสียเม็ด
แลดูราเราไม่ได้พูดเท็จ
ว่าโนราเราไม่ได้พูดเท็จ
นั่งกันลุยเสียเม็ดเลแต่หนูกุกกิก
ว่าเสียเม็ดเลตาหัวกุกกิก
ต่างชื่นต่างชมคืนนี้แม่นะแม่อย่าทำลูกลิก
ว่าต่าง
เฮ้ย
อย่าทำลูกลิก
นั่งกันหัวกุกกิกเลโดฮูม
เหยียด
แหล่โดฮูมก็เราไปโต้
เฮ้ย กล้อนเมมึงอุ้ม มากันไล่โมโอ้โหตูม
ไอ้ไรเบ
ตูมจังหูเลย
ตูม
ไปแล้ว
เอาเตาอุ้ม
แล้วโอ้โห ลุย
โนราก้อยเลย
พี่ยาวเหมือนเสียงปีพี่ยาวโนรีเหมือนเสียงคลุย
ว่าเสียงปีโนรีเหมือนเสียงคลุ
ปีโนรีเหมือนเสียง
แหล่โลมากันลุย
ย แล้วอุ้มล่ะ
โต
ต้ม
แล้วข้าตาลือซีกาน้องโจ
ต้ม
กาเราต้องขึ้นว่าโอม
ว่าคือที่เราต้องขึ้นว่าโอม
เราต้องขึ้นว่าโอม
แหล่ดูต้ม
คลักคลักไอ้ไปท่ามึงตายได้ยังลงคลักคลัก
ว่ากลอนแบบนี้นายพลาน ว่าเสียที่พายลักแล้วนี้
ว่าแบบนี้นะเสียที่พานะ
มากันคลักคลัก ตุ้ม
อย่ามาซ้ำเลยคำเดิมไม่เอาเลย
นี่กูไม่กว่าที่ตุ้ม
ตุ้ม
อนุมหนวลตุ้ม
ตุ้มเอาเถอะ ตุ้ม
เอาแต่ตายกูแพ้
มึงเลย
ลงในหนูราตื้ม
เอาเถอะ
พี่ไก่ช่วยตีตา
ลงเลยก็
โนราเสียงดีและใคร ให้เสียงดังเหมือนไอ้ตูม
ว่าเสียงดีเสียงดังเหมือนใน
เอ๊ะกูตาย
เธอนั่งแลดูรามากันอย่างล่าลุ่ม
ตูม ว่าโนรามาอย่างล่าลูก
มากันโดหู
กุฏิ
อู้ อุ้ย
บอกว่าลือลดกันน้องโจ ถ้ากินแกงน้ำเคยกะมันต้องเนาะยอดมุย
ว่าน้ำเคยมันทองโนหยด
มาต้องย่อยอดมุย
อุ้มหลาตะหัวจะควันตู้นั้นแต่เดียว
แหลกกันกาลุย
อย่าเพ่น้อง
แหลกกันกาลุยโด
อุ้ม
ไม่เอาแล้วอุ้มมันนั่น
โนราโจกตายกู
แกไปอุ้มแกฮือทีนี้แล้วอีตอบเรือพี่เอก
โนราเต็ดกู
ก็ลาอื้อวะ
ออกข้าวในป่าเห็นแม่มันขุดหัวตื้อ
ว่าในป่าแม่มันกุดหัวถือ
ตอนหายใจดัง แกหนังอยากล่างไห้
ว่าดังแกนังอยากลัง
แกอยากนั่งไง
กันว่าบทพันนี้พี่ยาว
อาย
กูสามตีเสียงให้ตาย
ว่าปัลนีกูนาตีเสียงให้ตาย
ไอ้โบโนรามันไรไม้แหละแต่แม่ ที่ลูกชายได้ลง
ว่าได้ไม้ตีลูกชายได้ลง
มาตีลูกใจ ไม่ตีแล้วแม่แต่กูแย่ให้มันปงนี่แม่
ว่าหน้าแม่คุยแยงให้มันพุ่ง
มันตำลูกยำเหมือนคิดคง
ไม่รู้เลยกลอนยับมันขึ้นคง
มันป่าลงปลัก
อะไรนะลงปลัก
กีดคงมันพาเราลงปลัก
พี่น้องยังช่วยเชียร์พี่ยาว เหตุตันคงไม่เสียหลัก
ว่าช่วยเชียร์เราคงไม่เสียหลัก
คงจะไม่เสียหลัก
ป่าโลกลงปลัก แหละเท่าไรเท่า
ทุ่มตุ้มเหรอ
ก็เราไปโต๊ะอย่างเว้ย
ว่าแต่โนราอีโตโลโคก็รับไปโทกอยู่ว่า
ก็ไม่เตะหลับลื้อกันดังฮือ
ไม่โจก
โนราบ้าเลย
ยืนเล่หน้าแกสักไอ้ว่าคนเดียวเจ้า
กว่าจะไม่ต้องว่าบอสยึด
ว่าคำคอนมั้งวะ